ครับจะมาสาธิตการใช้กล้องติดรถยนต์นะครับ HD DVR Portable DVR with 2.5 TFT LCD Screen ครับกล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนประกอบในนี้ ก็จะมี อยู่หลักๆก็มีตัวกล้อง นี่นะตัวกล้อง แล้วก็อุปกรณ์ในกล้อง ประกอบด้วย แบตเตอรี่นะครับโนเกีย BL54 ขาตั้ง ที่ติดเป็นจุกยางติดกับกระจก แล้วก็ปรับมุมได้ สายชาร์จ ครับสายชาร์จ ต่อกับช่องจุดบุหรี่รถยนต์ สายข้อมูลสาย Data นะครับ สำหรับดึงข้อมูล จากตัวกล้องเข้าคอมพิวเตอร์ และคู่มือ ภาษาจีน บนภาษาอังกฤษ อันนี้ ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราจะมาเริ่มก่อนตัวกล้อง ก็จะประกอบมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ กดไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีแบตเตอรี่เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปก่อน ในตัวเครื่องที่ให้ไปนะครับไม่มี micro SD ไม่มี SD card เพราะว่า ความจุ ซื้อหาเองได้ตามใจชอบ นะครับอันนี้อันดับแรกผมก็ใส่ SD ไปก่อน อันนี้เป็นช่องสำหรับสายชาร์จนะครับ เป็นสาย Data ด้วย แต่ถ้ามีแจ็ค ต่อตรงนี้ก็สามารถมี AV output ได้ต้องไปหาซื้อเองต่างหาก นี่เปิดนะครับ Power อันนี้เป็นปุ่ม power อันนี้เป็นปุ่ม operation แล้วก็เป็นปุ่มสำหรับการ record ด้วย ในกล้องนี้ฮะจะมีอยู่โหมดมีปุ่มโหมด up down เมนู จะไล่ไปทีรายการนะครับโหมดนี้คือขณะนี้อยู่ในสถานะของโหมด วิดีโอ กดอีกครั้งหนึ่ง ไปโหมดของ กล้องถ่ายภาพนิ่ง นะครับ โหมด 3 อีกโหมดหนึ่งคือบันทึกเสียง จะบอกจำนวนของ ระยะเวลาที่บันทึกได้ โหมด 4 นี่คือเป็นการ playback จากวิดีโอไฟล์ ที่อัดไว้ แต่ตอนนี้ไม่ได้อัดอะไรไว้นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตการอัดอีกทีหนึ่งทีนี้กลับไปที่โหมด ของกล้องก่อน แต่นี้ในกล้องเนี่ยสามารถ ตั้งค่า ที่จะใช้งานได้เนี่ยหลายแบบ แต่ในส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ตาม แบบของที่ทางโรงงานเนี่ย ทางโรงงานเขาตั้งมานะครับ อันนี้ก็จะลองเซตดูให้ดูเป็นตัวอย่าง กดขึ้นมาเมนูนี้ก็คือจะขึ้นเมนูขึ้นมาก็จะมีขนาดเลือก ก็กดปุ่มดาวเพื่อจะเลือกขนาด ไฟล์นะครับ ว่าจะ บันทึกได้อันไหนคราวนี้เราก็จะเลือกละ กดปุ่มโอเค อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 1280 x 720 นะครับ แต่ถ้าต้องการให้รายละเอียดมากขึ้นไปปุ๊บเนี่ยก็สามารถเลือกขึ้นได้โดยการกดปุ่ม up แล้วก็กดปุ่มโอเค เรียบร้อยนะครับ โหมดนี้เปลี่ยนเป็น Full HD แล้ว นะครับ ส่วน เรื่องของการตั้งค่า อันนี้อยู่ในโหมดวิดีโอนี้ไปตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง ก็จะสามารถตั้งค่าได้อีกทีหนึ่งก็คือ เลือก กดเมนูออกก่อนนะครับ แล้วกดเข้าเมนูเข้าอีกทีหนึ่ง กดโหมดซ้ำก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่ง กดปุ่มดาว ก็ไม่ได้แก้อะไรนะครับ ทางโรงงานตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่อย่างเดียวคือตั้งภาษาที่เราใช้กันประจำ นี่เป็นภาษาไทยอยู่แล้วไม่ต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวันที่เวลา ก็กด operation เข้าไป นี้เสร็จก็เป็น วันที่ สำหรับบันทึก ทำ time stamp บนวิดีโอ อันนี้เป็นเดือนวันปีนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลัง อันนี้ก็กดปุ่ม up เข้าไป อย่างเช่นวันนี้เป็นวันที่ เป็นเดือน 10 กดปุ่ม up ขึ้นไป นะฮะ แล้วกด โอเค เป็นวันที่10แล้วก็ กดโหมดเลือก อันนี้ก็จะเป็นวันที่5 โอเค เลื่อนถัดไป ปี 2014 ถัดไป ขณะนี้เวลา 18:07 น.เลื่อนขึ้นไปครับ 18 นาฬิกากดโหมดปุ๊บ7 นาที 7 นาทีเลือกครับคราวนี้เปลี่ยนตอนนี้อาจจะดูสับสนนิดนึงมีเดือนขึ้นหน้าเอาแบบไทยๆนะครับก็คือเปลี่ยนเป็น วันเดือนปี เลือกปุ๊บจบ ไม่มีอะไรทำแล้วกดโอเคตกลงเรียบร้อยครับ คราวนี้จะเริ่มทำการบันทึกสังเกตได้ว่าจะมีรูป SD card อยู่ก็แสดงว่ามีการใส่เข้าไปแล้ว อันนี้เป็นสถานะของแบตเตอรี่นะครับแต่ถ้าปกติเนี่ยจะไม่ใช้ก็ได้ถ้าใช้อยู่ในรถยนต์ก็คือเสียบไฟชาร์จไว้ค้างไว้เลยทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ย กล้องก็จะทำงาน กล้องก็จะทำงานนะครับ ก็ อันนี้จะเริ่มบันทึกดีกว่าลองเล่นอะไรดี กดปุ่มบันทึกนะครับ เวลาเริ่มเดินไปแล้วครับ ถ่ายไปเรื่อยๆ โอเคพอหยุด stop นี้เราก็ไปเลื่อนที่โหมด playback นี่ฮะจะเป็น 1/1 ก็คือถ่ายไปแล้ว1คลิป คราวนี้เริ่มกดปุ่ม operate นี่ครับเริ่ม playback แล้ว อันนี้มีเสียงอยู่ในวิดีโอด้วยนะครับ นี่เป็นวิดีโอสาธิตการใช้งานเบื้องต้นของกล้อง HD DVR ครับ